สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีประสบการณ์เฉียดตายเกี่ยวกับการทำเพจจะเล่าให้ฟังค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็อาบน้ำแปรงฟันตามปกตินี่แหละค่ะ แล้วในหัวเราอ่ะมันก็คิดวนๆเปลี่ยนวนเวียนวนเวียนอยู่ว่า วันนี้จะทำคอนเทนต์อะไรดี พอเราแปรงฟันไปได้สักพักหนึ่งนะเพื่อนๆ ปากเราเนี่ยมันเริ่มแสบไปหมดเลย มันเริ่มแบบ มันไม่ใช่กลิ่นยาสีฟันนะเพื่อนๆ เราก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะ เราก็แปรงฟันไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่ง มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ยาสีฟันแล้วที่เราเอาไปแปรงอะ เราเอาโฟมล้างหน้าไปบีบใส่ยาสีฟันแล้วเราก็แปรงฟันโดยที่เราไม่รู้ตัว ดีนะเราไม่กลืนเข้าไปอะ แล้วคราวเนี้ย กว่าจะบ้วนปากเอาโฟมล้างหน้าออกไปให้หมดอะ มันแสบปากมากเลยเพื่อนๆเกือบตายอะเมื่อเช้าอะ เอ๊ะ แล้วทำไมวันนี้ครีมกันแดดเรามันขาวจัง ยิ่งทายิ่งวอก ทำไมมันเย็นอะ ยาสีฟัน ขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ